ติดตามทาง หน้าปัดวิทยุ เก้าสิบจุดสองห้า แล้วก็พี่น้องที่ติดตามทาง เว็บไซต์นะครับ ไทยวอยนะครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อวานก็ว่าจะมานะครับเพลิน มีงาน คุยกันนะครับ ว่าจะต่อสู้ยังไง ในการขับเคลื่อนนะครับใน ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเราในยุคนี้ ก็ได้คุยกับคณะราษฎรนะครับ เมื่อวาน นะก็มีท่านพระรสเฉลิมแสนแล้วก็มี หลายท่านนะครับอาจารย์เยี่ยม ยอดเยี่ยม ยิ่ง นี่แหละครับแล้วก็หลายหลายท่านนะครับเมื่อวานได้เสวนากันที่อิมิเลียน นะครับก็ได้ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คุยกันดึกก็เลยไม่มีโอกาสได้มาเมื่อวานก็รู้อยู่ว่า เวทีเรามีตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ก็เมื่อวานก็เป็นการร้องเพลง นะครับสนุกสนานนะครับก็ให้กำลังใจ ครับวันนี้ที่มาปากน้ำตรงนี้ ก็อยากจะทวงถาม อีปองตองแปด นะครับ มันเป็นยังไงมันคอขาดหรือยัง พี่น้องชาวปากน้ำเห็นมันคอขาดหรือยังครับ อ๋อคอขาดแล้วเหรอ นะครับไอ้พวกนี้พวกศรีธนญชัย ศรีธนญชัยครับ ทั้งลูกพี่ลูกน้อง นะครับกปปส ทั้งยวงเลย นะครับ สร้างคุณค่าให้ตัวเอง แม้แต่ กลุ่มที่พิทักษ์พวกเขาเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น ตุลาการ ไม่ว่าจะเป็นปปชนะครับออกมารับลูกสวลากตั้ง ไม่เคยเอาเรื่องจริง มาพูดคุยมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้กับประชาชนที่เป็นควายอยู่ในกรุงเทพตอนนี้นะ ได้ทราบ มันยังหลงระเริงอยู่ครับพี่น้องครับ พี่น้องประชาชนคนบ้านนอกบ้านนา นะครับชาวไร่ชาวนา ที่ยังไม่ได้เงินค่าไปจำนำข้าวเนี่ย อันนั้นเขาเอาส่วนเล็กน้อยนะครับแค่นี้ นะครับมาพูด จริงๆแล้วก็เป็นมันก็เป็นไปตาม ลำดับใช่ไหมครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่จำนำข้าวเนี่ย มันเป็นแสนๆคน จะให้ได้พร้อมกันวันเดียวคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งยุคนี้ช่วงนี้ของ รัฐบาลไทยก็ได้ยุบสภา ครับแค่รักษาการการจะเบิกจ่ายเงินแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่เหมือนตอนเป็นรัฐบาลนะ เห็นไหมครับ เวลา รัฐมนตรีหรือว่าฝ่ายการเงินเนี่ยที่จะมีการ เบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยพี่น้องจะได้สังเกตนะครับว่าเขาจะพูดถึงเรื่องกกต กกตมีอำนาจเต็มที่นะครับที่จะจ่ายเงินให้กับ แต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยอยู่ในขณะนี้นะครับต้องต้องเรียนให้พี่น้องทราบอย่างนี้ นะครับ จะใช้เงินงบประมาณ ที่ค้างๆอยู่ตรงนี้ ต้องผ่านกกตก่อนนะครับ ต้องผ่านเป็นคณะถึงว่าอนุมัติให้ใช้จ่ายได้ ถึงจะจ่ายได้ครับ แต่ว่าเงินที่พี่น้อง ที่จะนำข้าวนะฮะ เขาก็ต้องเรียกไปทำสัญญานะครับ อย่างเมื่อวันก่อนที่ผมไปเลือกตั้งที่ต่างจังหวัดนะครับ จริงๆผมเลือกตั้งอยู่นี่แหละแต่ว่าไปรับแม่บ้าน นะครับ ก็เห็นเขาไป ทำสัญญา นะครับเรียก ให้ไปเอาใบประทวน ทำสัญญาที่จะ รับเงินรับทองกันสองวันสามวันเขาก็จะ แต่ละสหกรณ์เนี่ย นะครับตามอำเภอต่างๆเนี่ยของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะเขาก็จะถัวเฉลี่ยกัน อำเภอละสองล้านสามล้านนะครับ ก็คงคนที่ยังไม่ได้ก็คงจะไปโดนหลอกนะฮะ โดนหลอกโดยเฉพาะพี่น้องชาวราชบุรีชาวเพชรบุรีแล้วก็ พิจิตรพิษณุโลก นะฮะ อันนั้นคือส่วนน้อยที่เขาไปหลอกมาแล้วก็จ้างมาก็มี นะครับหลายท่านก็ได้โทรเข้ามาหน้าไมค์ หน้าปัดวิทยุ นะครับ ผมก็ติดตามอยู่ไม่ใช่ผมไม่ติดตามโดยเฉพาะที่มหาสารคามที่จังหวัดบ้านของผมเนี่ย นะครับไม่มีใครเลยครับที่จะมาร้องเรียน ไม่เคยออกออกมาแสดงทั้งที่เรารู้นี่นะครับว่า กลุ่มบุคคลที่จะมาเป่านกหวีดในมหาสารคามมันมีแค่ ประมาณสักสิบคนเนี่ยนะครับแต่โดนพี่น้องชาว มหาสารคามที่รักประชาธิปไตยนะครับ ไล่นะครับ หางจุกตูดนะครับโดยเฉพาะไอ้ซัดดำ นะครับผมพูดไอ้ซัดดำเนี่ยพี่น้องก็คงจะไม่รู้หรอกนะที่ตรงนี้นะ แต่ถ้าบอกว่าสุชาติศรีสังน่าจะรู้ นะครับ ไอ้นี่ก็ขายตัว นะครับ รู้จักดีกับผมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้จักนะ เมื่อก่อนนี่สนิทสนมกันดีแต่เมื่อมาประพฤติตัวแบบนี้ผมก็ไม่คบ นะครับเพราะว่า ไม่เห็นความสำคัญ ของพี่น้องประชาชน นะครับชาวไร่ชาวนา เอาพวกพ้อง ไปขับเคลื่อนกับไอ้ศิลาสมชัย นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเฮี้ยเนี่ยของกลุ่มนี้นะสุดยอดครับพี่น้องครับ นะครับ โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เรื่องคดโกงเนี่ยสุดยอดนะครับกู้ยืมกู้ยืม นะครับตั้งแต่ได้หัวชวนนั่นแหละครับ ให้น้องเนี่ยไปยืมเงิน ก็ไม่จ่ายนะครับ หนีไปอยู่ต่างประเทศ พอหมดอายุความกลับมาครับสบายครับ สบาย <laughs> นะครับไม่มีการใช้ อ่าอันนี้คือธนาคารก็รับกรรมไป นะครับ ยุคนี้ใครนะครับ หลานชายของ นายเอกชัย นะครับหลานชายของ อะไรที่อยู่ปปช นะครับ ก็แนะนำกันในทางที่ไม่ยอมเสีย ภาษีให้หนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับ ให้หมดอายุความแล้วใกล้แล้วนะครับใกล้จะหมดอายุความแล้ว นะครับ นี่คือส่วนที่พวก พวกของมันทำ ชอบโกงหนีภาษี นะครับเอกชัยเนี่ยเรียกภาษีอะไรรู้ไหมครับ ขายเหล้าต่างประเทศ นะครับไม่ยอมเสียภาษีเป็นพันๆล้านนะครับพี่น้องครับ นี่แหละโกงของพวกเขานะครับไม่ยอมเสียภาษี ให้กับรัฐ ช่วงสิบปีมาเนี่ย ถามว่านายกยิ่งลักษณ์เข้ามาบริหารหรือเปล่าก็ไม่ใช่ นะครับ นี่แหละครับ พวกนี้แหละ คือพวกที่โกงประเทศชาติโดยแท้จริง นะครับเอา ฝ่ายคุมเวทีเขาบอกเวลาก็จะหมดแล้ว นะครับ ก็เอา แค่หอมปากหอมคอนะครับจริงๆก็อยากจะคุยให้มัน เยอะกว่านี้พูดเยอะกว่านี้นะครับเอาสรุปสรุปเนาะเอามาฟังสักเพลงหนึ่งนะครับเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว มอบเพลง ของผู้ใหญ่